อัปเดตข่าวบอสลิซ่า member blackpink งานใหม่ใหญ่มาก ทีมโคเรียรวมตัว แย้มลิซ่าติดท็อป สี่ Instagram Influencer สวัสดีทีมแม่ๆชาว Blink ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวช่วงดึกกันหน่อย สดๆร้อนๆนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางแฟนๆ ได้มีการพูดคุยกันบนโซเชียลมีเดียนะคะ เพราะว่ามีช่างภาพช่างแต่งหน้าสไตลิสต์พี่อลิสนะคะ มีการรวมตัวกันที่เกาหลีใต้ คาดว่าน้องลิซ่าหรือสมาชิก Blackpink อาจจะต้องมีงานใหญ่ใหม่แน่นอนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้น้องลิซ่าก็อยู่ที่เกาหลีใต้ หลังจากที่จบงานที่ไมอามี่นะคะ ก็บินวาร์ปมาที่กิมจิในทันที กับงานใหม่ใหญ่รอแน่นอนนะคะ แฟนๆ ต่างก็หวีดกันบนทวิตเตอร์กันหนักมาก รวมถึงพี่อลิสนะคะ พี่แนนนิสสไตลิสต์ชาวไทยของเราก็ลงสตอรี่นะคะ รวมถึงทีมงานเกาหลีใต้ก็ลงสตอรี่รัวๆค่ะ แฟนๆ ต่างก็คาดว่า หรือว่าน้องลิซ่าหรือสมาชิก Blackpink นะคะ อาจจะมีงานปริศนารออยู่ ช่างภาพก็ลงโซเชียลนะคะ เราก็มารอลุ้นกันต่อไป ณแดนกิมจินะคะ งานใหม่ถ่ายกลางแจ้งแบบนี้ มีฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกแบบนี้ค่ะ อาจจะได้รูปภาพวิดีโอนะคะ อีก feeling หนึ่งก็เป็นได้เราก็มารอดูกันต่อไป Blackpink นะคะ อาจจะ comeback หรือจะเป็นการถ่ายงานกลุ่มงานเดี่ยวก็เป็นได้ก็มารอดูกันต่อไปค่ะและสุดท้ายน้องลิซ่าก็ได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วหน้านะคะ ติดอันดับที่ สี่ ท็อป หนึ่งพัน Instagram Influencer นะคะ ในหมวดหมู่ music ประจำเดือนพฤษภาคม แม้ว่าในเดือนนี้อย่างที่ทราบกันน้องลิซ่าโพสต์ไปแค่ สอง โพสต์เท่านั้นค่ะ โพสต์ท่องเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ในฝรั่งเศส รวมถึงโพสต์ล่าสุดนะคะที่ เอฟ วัน ไมอามี่กรังด์ปรีซ์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไมอามี่สหรัฐอเมริกา สอง โพสต์สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วหน้า เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ